สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้คุณยายจะพามาปลูกเจ้าต้นส้มจี๊ดนะคะ ส้มจี๊ดของคุณยายนะคะ มาปลูกมาดูเลยค่ะ อันนี้นะคะคือคุณยายเพาะจากเมล็ดนะคะ วันนี้เราจะพาปลูก เราจะพามาปลูกต้นที่คุณยายทำด้วยเมล็ดนะคะ อันนี้เป็นนะคะ เป็นต้นที่ทำด้วยเมล็ดโตแล้ว หลายเดือนเหมือนกันนะ4 เดือนนะคะ เนี่ย4 เดือน บางต้นก็โตเยอะ บางต้นก็โตน้อยนะคะ จิ๋วก็มีค่ะต้นจิ๋วนี่นะคะ นี่ต้นนี้ก็โตแล้วนะคะ โตแล้ว ซึ่งมันเป็นกระถางเล็กนะคะ คุณยายจะเปลี่ยนกระถางให้มันใหญ่ขึ้นนะคะ เพื่อที่จะให้มันโตนะคะ ให้มันโต มันมี2แบบนะคะ อันนี้คือที่คุณยายทำด้วยเมล็ดไว้นะคะ ทำด้วยเมล็ดไว้นี่นะ อันนี้ตอนกิ่งนะคะ อันนี้ตอนกิ่ง ซึ่งตอนกิ่งคุณยายได้เคยบอกไว้ว่า กิ่งที่ตอนเนี่ยมันสามารถที่จะให้ลูกได้เลยนะคะ ให้ลูกได้เลยนะคะ ประมาณ2 เดือนนะคะ ประมาณ2 เดือนหลังจากตอนแล้วนะคะ ก็เราก็ตัดมาใส่กระถางได้เลยนะคะ2 เดือนเนี่ยใช้ได้แล้วนะคะ2 เดือนใช้ได้แล้วนะคะ รากก็เดินรากเดินเสร็จแล้วเราก็ตัดจากต้นมาแล้วก็มาลงกระถางไว้นะคะ มาลงกระถางไว้ นี่นะคะ คือเขาจะโตเร็วเร็วกว่าการเพาะเมล็ดนะคะ คุณยายแนะนำให้ถ้ามีต้นใหญ่นะ ตอนเลยนะคะ ตอนเลยนะคะ เวลาตอนเราก็ดูกิ่งนะคะ อย่ากิ่งที่ตอนเนี่ยอย่าให้แก่เกินไป แล้วก็อย่าให้อ่อนเกินไป กิ่งที่ตอนจะต้องมีสีน้ำตาลผสมสีเขียวนะคะ ตัวกิ่งมันตัวก้านมันนะคะ อย่าเอาน้ำตาลล้วนๆมันจะแก่เกินไปแล้วมันจะไม่เกิดรากนะคะ ถ้าเขียวเกินไปมันก็ไม่เกิดรากนะคะ เพราะว่ามันไม่ได้ที่ของมันนะคะ ต้องเวลาตอนก็ดูด้วยว่าเอากิ่งพอประมาณสมควรนะคะแล้วมันก็จะให้รากมันก็จะเดินทุกต้นเลยนะคะ ก็ดูความเหมาะสมนะคะ วันนี้คุณยายก็จะมา อันนี้คุณยายเพาะเมล็ดไว้นะเพาะจากเมล็ดนะ อันนี้เพาะจากเมล็ด พวกนี้เขาโตช้านะโตช้า แล้วก็แต่เวลาโตแล้วนะ อยู่กับเรานะอย่างเงี้ยตอนเนี่ยอยู่กับเรานานมากเลยนะคะ คุณยายเคยปลูกไว้4-5 ต้นแล้วนะคะ ก็ อยู่20 กว่าปีแล้วนะคะ20 กว่าปีแล้วก็ยังทนอยู่ได้นะคะ เดี๋ยวนะคะแป๊บหนึ่ง ดินที่นั่นนะคะ คุณยายก็ใส่ดินขุยไผ่ไว้นะคะ ดินขุยไผ่ไว้นะคะ มีรากก็เดินแล้วนะคะ รากเดินแล้วก็โอเคใช้ได้เลยนะคะ ปลูกได้เลย อยู่ในดินร่วนนะคะ ดินร่วนดินเหนียวดินแข็งไม่ได้เลยนะคะ คุณยายเคยปลูกไว้ในดินเหนียวดินแข็งนะเอาลงดินคุณยายเอาลงดินนะแต่ดินนะมันแข็งตายเลยค่ะตายเลย คุณยายก็เลยไม่ลงดินแล้วเอาใส่กระถางอย่างเดียวเลย คือสามารถที่เราสามารถที่จะเปลี่ยนกระถางให้ใหญ่ใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นได้ตามความเหมาะสมนะ แต่ดินนะต้องเป็นดินร่วนนะคะถ้าเป็นดินแข็งอ่ะ ตายอย่างเดียว นะคะ จากประสบการณ์ที่คุณยายปลูกมา20 กว่าปีแล้วอ่ะ เนี่ยต้นที่เห็นนี่นะมันเป็นการ แพร่พันธุ์มาจาก20 กว่าปีก่อนนะคุณยายก็ เก็บเล็กผสมน้อยมันโตแล้วก็เอามาเพาะมาปลูกอะไรอย่างเงี้ยนะคะอย่างลูกมันเนี่ย ลูกมันนะ เนี่ย คือลูกมันเนี่ย คุณยายจะให้ดูนะลูกมันนะ ลูกนะถ้าอย่างลูกใหญ่สุดเนี่ยเขาจะให้เมล็ดแค่เขาจะให้มาเขาให้จะให้แค่2 เม็ดเองนะคะ2 เม็ด บางลูกก็ไม่มีเม็ดเลยนะคะเขาจะให้ลูกแค่นี้ซึ่ง ถ้าแก่แล้วนะคะ ถ้าเม็ดเขาแก่แล้วอย่างเงี้ยเป็นทุกต้นเลยค่ะเป็นทุกเม็ดเลยค่ะเป็นทุกเม็ดเลยนะคะแล้วก็เพาะไว้แต่ว่าต้องใช้ระยะเวลานะคะประมาณสัก3 เดือน4 เดือนนะคะถึงจะเห็นผลนะคะเนี่ยค่ะ อันนี้เป็นเมล็ดนะคะเป็นเมล็ดของส้มจี๊ดนะคะ นี่นะคะนี่ปลูกแล้วเสร็จแล้วก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวคุณยายจะปลูกให้ดูอีกต้นหนึ่งนะ หนึ่ง ปลูกไปปลูกไปคุยไปนะคือ ประสบการณ์จากเจ้ามี คุณยายได้ปลูกเขาไว้เนี่ยต้นเดียวนะคะจากต้นเดียวตอนนี้คุณยายมีอยู่10 กว่าต้นแล้วนะคะ ซึ่งปลูกไว้ก็ดีนะคะเป็น เจ้าส้มจี๊ดนี้เป็นไม้มงคลนะคะเป็นไม้มงคล ไม้มงคลนะให้โชคให้ลาภนะปลูกไว้ บ้านละต้นก็ยังดีนะ จะได้มีโชคมีลาภนะคะ คือต้นเขาจะเป็นพุ่มนะไม่ใหญ่นะเป็นไม่ต้นไม่ใหญ่คือ หน้าปลูกอ่ะนะคะคือเขาไม่เกะกะนะคะเขาจะเป็นพุ่มสวยงามนะคะ เวลามีดอกจะสวยงามมากเลยตามที่คุณยายได้ถ่ายให้ดูเมื่อวานแล้วนะ มันให้ดอกสวยมากเลยนะคะแต่มันอยู่ไกลอยู่ในสวนนะ เดี๋ยวจะไปถ่ายก็เสียเวลาไกลนะคะอันนี้คุณยายก็สรุปมาว่าคุณยายได้เพาะเมล็ดของเขาแล้วนะคะได้เพาะเมล็ดของเขาแล้วนะคะก็จะเกิดเป็นต้นแบบนี้นะคะประมาณ4 เดือนนะคะคุณยายก็จะมาขยายกระถางให้มันใหญ่ขึ้นนะคะ ซึ่งกระถางที่เราใส่เนี่ยเราจะใส่ใหญ่ใหญ่ทีเดียวเลยก็ได้นะแต่ว่าอันนี้คุณยายก็จะประมาณสัก2 step นะอันนี้ให้โตกว่านี้แล้วก็ค่อยขยายกระถางอีกทีหนึ่งนะคะแต่จากกิ่งตอนเนี่ยเอามาก็ใส่กระถางใหญ่ได้เลยนะคะใส่กระถางใหญ่ได้เลยแล้วก็ใส่ในดินร่วนนะคะ เขาก็จะให้ ให้ดอกนะคะ อันนี้มีดอกแล้วนะคะ มีดอกนะคะ มีดอกแล้วก็มีผลแล้วนะคะ เนี่ยนะคะ ถ้าเขาลองได้ออกดอกออกผลเนี่ยเขาจะออกทั้งปีเลยนะคะ ออกทั้งปีเลย ก็ปีหนึ่งก็ ยังลูกออกเนี่ยก็อยู่ได้นานนะ ประมาณ3 เดือนนะ ประมาณ3 เดือนได้นะคะเขาก็จะออกเรื่อยๆ ดูแลรักษานะ ก็ใส่ปุ๋ยนะ ปุ๋ยอะไรได้หมดเลยนะคะ เป็นปุ๋ยเคมีหรือว่าเป็นปุ๋ยน้ำหมักก็ได้ หรือเป็นปุ๋ยธรรมชาติอะไรก็ได้นะคะ แต่คุณยายใช้เป็นน้ำหมักซาวข้าวนะ ของคุณยายทำเองนะคะ โอเคค่ะ ขอบคุณมากที่เข้ามารับชมคุณยายนะ คุณยายก็วันนี้มาสาธิตวิธีการชำเมล็ดของตัวเจ้าต้นส้มจี๊ดนะคะ ปลูกได้สองอย่างก็คือการตอนกิ่งนะคะ การตอนกิ่งนะคะ ตอนกิ่งนะกับการ ปลูกด้วยเมล็ดนะคะ ปลูกด้วยเมล็ด คือลูกหนึ่งก็จะมีประมาณสองเมล็ดนะคะสองเมล็ดอันนี้นะคะ โอเคค่ะ ขอบคุณมากนะคะ อย่าลืมติดตามคุณยายด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย